แสดงว่าเข้านานจนชินแล้วล่ะเนาะ แสดงว่าเข้านานจนชินแล้ว เสี่ยววันบอกเลิฟ8ครับนะคะ สวัสดีครับน้องเล็กพอใจนะคะ น้องเล็กก็บอกว่าเสี่ยววอนสวัสดีครับนะคะ ทักทายทักทายนะคะ เสี่ยววันบอกว่าสวัสดีครับคุณเอมนะคะ จริงๆอ่ะตอนนี้กำลังนึกอยากจะไปเข้าไปทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ย โต๊ะหมู่บูชาด้วยเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีฝุ่นแล้ว รู้สึกว่าจะมีฝุ่นนะคะ ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเลย ตอนนี้พอมีเวลาจริงๆเข้าไปทำความสะอาดก็ดีเหมือนกันนะคุยกับพี่ๆเพื่อนๆไปด้วย ไปแอบดูอะไรก่อนนะ ดูอะไรก่อน ฟ้าแรกๆลูกเข้าบ้านเนาะน้องเงินไม่เป็นไรน้องเงินอยู่นั่นแหละน้องเงินอยู่ได้ เสี่ยววันบอกว่าสวัสดีครับคุณเอมนะคะ เอมก็ให้กำลังใจมานะคะเสี่ยววันก็ให้กำลังใจมาขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเอาอะไรเข้ามาแล้ว เอาอะไรเข้ามาแล้วค่ะฟ้ามันหึมหึมแลบแลบ อ่ะใครอยากดูอเล็กเนี่ยอเล็ก เดี๋ยวเข้ามาแล้วเพราะว่า ฟ้าเขาร้องหึมหึมแล้วค่ะ นะลูกเนาะ ฟ้าร้องหึมหึมแล้วครับ เดี๋ยวหนูตกกระจายขอบคุณ8ท่านนะคะ8ท่านกับ8ไลค์นะคะขอบคุณมากๆ มานี่มาหาแม่มาเร็วมา ขอบคุณทุกท่านนะคะ อยู่ด้วยกัน20 นาทีแล้วค่ะ เร็วเนาะแป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียว20 นาทีแล้วทุกท่าน เสียวอนก็ตื่นเช้าเหมือนกันนะคะเนี่ย ว่ายังไง มาขึ้นมานั่งบนตักไหมอ่ะ มาสิมาขึ้นมา มาขึ้นมากระโดดเลย นั่งลงนั่งลงนั่งลงให้เรียบร้อยค่ะนั่งลง อยากโชว์ตัวไหมล่ะ อยากโชว์ตัวไหม อันนี้ อยากโชว์ตัวไหม นี่แน่ สวัสดีครับ กระโดดขึ้นมาบนโต๊ะเลยครับผม กระโดดขึ้นมาบนโต๊ะเลย